เฮ้ย มีคนสนใจอ่ะนะอยากจะสร้างรายได้กับ V Plus อยากเปิดสาขามินิมาร์ทออนไลน์กับ V Plus ต้องทำยังไงบ้างคะ โอเค ดีใจมากๆเลย ทุกคนนะคะจากคำถามนี้นะคะ จะบอกว่าการเข้ามานะคะ เปิดสาขามินิมาร์ทออนไลน์กับ V Plus ก็ง่ายมากๆค่ะเพียงแค่เรานะคะ สมัครเข้ามาเปิดรหัสสาขามินิมาร์ทออนไลน์เป็นของตัวเองค่ะ เราเข้ามานะคะเป็นเจ้าของสาขามินิมาร์ทออนไลน์ค่ะ สิ่งที่เราจะได้นะคะ ทุกคนคือ1แหละสินค้าเราได้อย่างแน่นอนค่ะ สินค้าทดลองนะคะ แล้วก็หน้าร้านออนไลน์พร้อมสินค้านะคะ ในร้านของเราพร้อมขายตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ เรามาเป็นเจ้าของสาขามินิมาร์ทออนไลน์นะคะ เรามีรายได้นะคะ หลายรูปแบบมากค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เรานะคะสามารถนะคะไปรับตัวแทนขายต่อได้ค่ะ เราสามารถรับตัวแทนนะคะ พันธมิตรได้ คนไหนที่อยากจะมีสินค้าไปขายให้เขาเข้ามาเอานะคะ สินค้าในมินิมาร์ทออนไลน์ของเราไปขายได้เลยค่ะ เรามีคนช่วยขายแล้วค่ะนะคะ2ค่ะ เรานะคะขายเองขายสินค้าในมินิมาร์ทออนไลน์ของเราเองค่ะ เราก็ได้กำไรจากการขาย และเราก็ยังได้ค่าบริหารนะคะจากการขายด้วย 3 ค่ะ เราได้ค่าแนะนำนะคะ จากการเปิดสาขาได้นะคะ ถ้าตัวแทนขายของเรา หรือว่าคนที่เขาสนใจอยากจะมาเป็นเจ้าของสาขามินิมาร์ทออนไลน์เหมือนกันกับเรา เขามาเปิดสาขามินิมาร์ทออนไลน์กับเรา เราก็ได้ค่าแนะนำนะคะ จากการเปิดสาขาค่ะ และนะคะเรายังได้ค่าบริหารนะคะ การขยายแฟรนไชส์ด้วยนะคะทุกคนนะคะ นี่คือรายได้ที่เราจะได้นะคะ จากการที่เรามาเป็นเจ้าของสาขามินิมาร์ทออนไลน์ค่ะและสำหรับใครนะคะที่กำลังกังวลนะคะ เรื่องของทักษะทางการตลาดออนไลน์ หนูขายไม่เป็นค่ะ หนูพูดไม่เก่งค่ะ หนูไม่รู้จักใครเลย หนูมีเพื่อนน้อยนะคะ V Plus นะคะ มีระบบที่เรียกว่าโปรเจกต์นะคะ Multiply Power ที่ออกแบบมานะคะ เพื่อช่วยนะคะ คนที่อยากทำออนไลน์อยากจะมีรายได้นะ แต่ยังไม่มีทักษะนะคะ ตรงนี้นะคะ ระบบนี้ช่วยให้นะคะ คุณมีรายได้นะคะ บนออนไลน์ได้ง่ายขึ้นค่ะนะสนใจนะคะที่อยากจะเข้ามาเป็นเจ้าของสาขามินิมาร์ทออนไลน์ และก็เข้าร่วมนะคะโปรเจกต์นะคะ Multiply Power กับ V Plus นะคะ สร้างยอดขายคูณ 2 ได้แบบไหน ทักรินมาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษาค่ะ